ตรงนั้นน่ะอ้วน นู่นน่ะ ขึ้นให้จันสว่างไปก่อนเลย ส่งของค่ะลูกค้าวันนี้ขออนุญาตส่งรอบแรกก่อนนะคะ ใครที่นัดโอนรอบบ่ายลูกค้ายังโอนได้อยู่ค่ะ โอนได้เลยอันนี้ขอตัดรอบแบบ รอบเช้านี้ไปก่อนนะคะเที่ยงถึงเที่ยงถึงเที่ยง
ถ่ายรูปยัง
อะไรอะ ถ่ายรูปแล้วค่ะเจ๊ น้องถ่ายรูปแล้วค่ะ
โอ้ยร้อนจริง
น้องถ่ายรูปแล้วค่ะ
นะคะ เก็บไม่หมด
เออต้องใช้เลนส์วายอะ แต่เมื่อกี้ก็ใช้เลนส์ธรรมดาเก็บ
มันดูไม่เยอะเนาะเลนวายอ่ะ
เก็บหมดแล้วอะ
เอามือมาฝั่งนี้
ใครอยากได้สินค้าสั่งเลยรอบบ่ายส่งจ้า
ขึ้นเลย
ลูกค้ามันล้นออกมาแล้ว ขออนุญาต ส่งก่อน ใครที่กำลังจะโอนไม่ต้องเป็นกังวลเดี๋ยวไปรอบบ่ายให้อีกรอบนึงค่ะ <laughs> ลูกค้าสามารถสั่งสินค้าได้ตลอดนะ รวยรวยเฮงเฮงขอบคุณค่ะแม่ <laughs> คุณแม่แดงคุณแม่แดง โอ้วันนี้ออเดอร์ล้นออกหน้าโกดังแล้วนะคะ ล้นออกมาแล้วนี่ ทั้งหมดนี้เราจัดส่งให้ก่อนหนึ่งรอบแรกนะคะ ของพี่ทันไหมทันค่ะคุณพี่นี่เลยของคุณพี่นี่นี่ลูกเนี้ยเพิ่งไปเข็นมาเมื่อกี้ ของมาถึงแล้วโอเคค่ะแม่ นี่นี่นี่ ลูกค้าสามารถ สั่งของกับโกดังเราได้ตลอดเลยนะ ไม่ต้องรอรีวิวไม่ต้องรออะไรเลยอย่างวันนี้ไม่ว่างมาเปิดคลิปรีวิวให้เลยค่ะเพราะว่าเคลียร์ออเดอร์ไม่ทันนะคะ ออเดอร์ตอนนี้ทะลุหนึ่งร้อยบ้านแล้วลูกค้า ออเดอร์ทะลุหนึ่งร้อยบ้านนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณมากจริงๆค่ะนี่ก็รับออเดอร์กันแบบ งุนงงมากนะคะ ไม่รู้จะตกหล่นของใครหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยจะมีแอดมินอ่า ที่เขาแจ้งบิลกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะประมาณสามทุ่มนะเราจะมีแอดมินคนที่แจ้งใบเสร็จส่งของจะเป็นคนละคนกับแอดมินที่เอ่อตอบแชท แอดกับแอดมินที่รับยอดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ารอใบเสร็จประมาณสามทุ่ม เป็นเสื้อแนวไหนอยากเปิดแนวเสื้อวงถ้าเป็นถ้าเสื้อวงล้วนๆที่โกดังไม่มีเลยค่ะพี่เพราะว่าเราไม่ได้รับคัดเราไม่ได้รับคัดเลยเราขายส่งยกกระสอบอย่างเดียวของมาก็คือยกลูกไปคัดเองเลยนะคะ มีทั้งหัวมีทั้งหางจะไม่ได้คัดเฉพาะเสื้อวง ให้เลยนะคะ นี่นะสินค้าตัวอย่างมีที่หน้าเพจนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้าสามารถเลื่อนดูสินค้าได้เลยนะคะชอบแบบไหนแคปหน้าจอสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินใน inbox ได้เลย มีคลิปรีวิวเปิดกระสอบให้ชมนะคะ มีรูป มีภาพนิ่งด้วยมีเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้อะไร ดูมาได้เลยสั่งเข้ามาได้เลยนะคะเราส่งจริงแน่นอนนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าแต่มีรีวิวให้ดูแบบนี้นะคะแล้วก็ดูได้เลยนี่ค่ะลูกค้าที่มาคอมเมนต์บอกของถึงแล้ว ของพี่ส่งไหมวันนี้คือลูกค้าที่เคยสั่งสินค้าแล้วนะคะ ลูกค้าได้รับสินค้าแน่นอนทุกวันนี้รีวิวแบบนี้ทุกวันยังมีลูกค้า แบบ ขอโทษด้วยนะคะถ้าไม่มีเก็บเงินปลายทางขอผ่านค่ะไม่กล้าโอนจริงๆค่ะ ไม่ไม่สะดวกใจที่จะโอนเลยค่ะกลัวโดนโกงเออเราเข้าใจตรงนั้นกลัวโดนโกงเราพยายามนะคะที่จะเนี่ยค่ะ รีวิวให้ชมรีวิวให้ดูรีวิวให้เห็นเลยว่า ส่งของจริงๆนะคะไม่ต้องกลัวเลยมีตัวตนมีหน้าร้านมีโกดังนะคะ ลูกค้าไม่ไม่สะดวกโอนสามารถมารับสินค้าที่หน้าโกดังได้มาจ่ายเงินสดๆตรงนี้ได้เลยนะคะ ของมาเงินไปของไปเงินมาเออ <laughs> หมายถึงเสื้อวงมันก็สอบสิงโตคู่ไม่มีค่ะ อ่ะเออคืออย่างนี้ค่ะคุณพี่เสื้อยืดใช่ไหมกระสอบเสื้อยืดใช่ไหมกระสอบเสื้อยืดมีแต่ต้องเอาไปลุ้นวงเองนะคะ กระสอบเสื้อยืดมีค่ะเสื้อยืดแขนสั้นมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแต่ถ้าพี่จะเอาไปลุ้นเสื้อวงเนี่ยพี่ต้องเล่นเบอร์สาม มีค่ะกระสอบเสื้อยืดมีค่ะ มีจ้าทัก inbox ได้เลยนะคะเดี๋ยวให้แอดมินส่งราคาให้นะคะเพราะว่ามันมีหลายราคาเนาะมันมีเสื้อยืดมันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วมันมีหลายป้ายมีหลายราคานะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามราคาใน inbox ได้เลย มีหลายราคาจริงๆเสื้อยืดนะคะ
ไปจันทร์สว่างบ้างเมื่อกี้
โอ้ย ร้อนมากเลยใช่ใช่ใช่
เก็บเลย
ไปจันทร์สว่างจ้า
ไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้งนี่น่าจะหมดแล้ว
นี่อยู่ในเตาอบอันนี้ <laughs> อยู่ในรถร้อน ใครที่นัดโอนรอบบ่ายใครที่จะโอนบ่ายนะคะเดี๋ยวไปให้รอบบ่ายอีกรอบนึงค่ะอันนี้ขออนุญาต ตัดยอดแบบ ถึงเที่ยงก่อนนะ ใครที่โอนมาก่อนเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวไปวันนี้เลยไปรอบนี้นะคะ โกดังเราส่งของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์โกดังอยู่กรุงเทพค่ะพุทธมณฑลสายสองค่ะลูกค้ามีสาขาเดียวมีที่เดียวนะ ส่งของทุกวันจันทร์ถึงเสาร์โกดังหยุดทุกวันที่สิบหกของเดือนค่ะนอกนั้นเปิดค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่หน้าโกดังได้นะคะ พักก่อน <laughs> พักก่อน หมดแรงพักก่อน <laughs> พักแป๊บหนึ่งพักหายใจ พักหายใจแป๊บหนึ่ง ส่งทั่วประเทศนะลูกค้า ประเทศไทยก็คือส่งทั่วเลยแล้วก็ยังมีแบบว่าส่งลาวพม่า ได้อีกนะ หรือถอยมาปะล่ะ ถอยเข้ามาอีกไหมล่ะ
เดี๋ยวกูไปถอยให้เขาก่อน
เหรอ หนูหลบไกลๆก่อนนะ ใครจะโอนเพิ่มโอนมาได้เลยนะคะ
ภาคเหนืออ่ะรีบโอนนะต้องไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวภาคเหนือภาคเหนือเนี่ยต้องไปเลยเนี่ยเสร็จเนี่ยต้องไปเลย
ได้รอบเดียวนะภาคเหนือ
ภาคเหนือปิดเร็วนะพี่ บางทีไปถึงอ่ะ
บ่ายสองครึ่งนะไม่รับแล้ว
เขา เออ ไปถึงบ่ายสองบางวันอ่ะเขาก็ไม่รับให้แล้วอ่ะเขาบอกรถเต็ม ปกติเมื่อก่อนไปหกโมงเย็นยังขึ้นได้เลย เดี๋ยวนี้เขาแบบปิดเร็วมาก ขอแบบภาคเหนือนะคะ ขอลูกค้าภาคเหนือโอนเร็วนิดนึง
ตามหมดเลยพี่ พอ เดินหน้านิดนึงพี่ หักหมดเลยหักหมดเลย หักหมดเลยมาเลย
อันนี้เป็นรถบริษัทขนส่งจันทร์สว่างนะคะ ลูกค้า มารับของให้นะ อึบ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  อ่า ใครจะเพิ่มเติมอะไร inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรับยอดรอบบ่ายอีกนะคะ ไปไม่เกินบ่ายสามนะลูกค้า ไม่เกินบ่ายสามเดี๋ยวไปส่งให้ได้อีกรอบนึงอ่ะ <laughs> โอเคนะคะ ใครจะสั่งอะไร inbox มาคุยกันได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ